สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูวิธีเจาะเสานะครับ เจาะเสาเพื่อจะใช้เจาะเสาเนี่ยครับ เสาราวกันตกนะครับจะเจาะตรงนี้นะครับแล้วจะใช้ ใส่ราวกันตกนะครับเทคนิคเจาะง่ายๆนะครับคือเจาะทั้งหมด4ต้นนะให้เท่ากันทุกต้นนะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆในการเจาะนะครับ โดยเราใช้ผมได้ใช้นะครับ โดยใช้วัดจากตรงนี้ครับเนี่ยวัดที่ผม เซาะไว้เนี่ยครับ นะครับ เราจะใช้กระดาษวัดนะครับกระดาษวัดให้ได้แล้วก็ขีดให้ได้แล้วก็ตัดนะครับ นี่ครับจะใช้กระดาษเนี่ยทาบเลยครับเนี่ยทาบครับ เนี่ยครับทาบแล้วก็วัดให้ได้แล้วก็ขีดเส้นนะครับ วัดแล้วก็ขีดเส้นให้ได้เหลี่ยมนี้พอดีเพราะว่าด้านล่างนี้พอดีอยู่แล้วครับ วัดแล้วก็ขีดนะครับ นี่ครับ วัดแล้วก็ขีดให้ได้เส้นแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วเราก็ตัดนะครับ เดี๋ยวเราผมจะตัดนะครับ ตัดให้ได้เหลี่ยมพอดีนะครับ นะครับตัดให้ได้เหลี่ยมแบบนี้ครับนะครับตัดให้ได้เหลี่ยมแบบนี้เลยครับเราตัดให้ได้เหลี่ยมแล้วเราก็เอามาทาบนะครับ เราก็เอามาทาบ นะครับเราจะเอามาทาบตรงนี้ครับ นะครับทาบวางแบบนี้เลยครับนะครับทาบวางแล้วก็วัดทั้งสองด้านนะครับวัดสองด้านให้เท่ากันอย่างนี้ครับ เราก็ใช้ดินสอตีนะครับในแบบนี้ครับเราจะเท่ากันทุกจุดเลยครับ นะครับเทคนิคง่ายๆครับ แล้วก็ดินสอตีนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ครับเราก็ทาบเลยครับแล้วก็ใช้ฉากวัดนะครับ ข้างละประมาณ8มิลนะครับประมาณ8มิลนะครับเราก็วัดนะครับ เราก็ขีดนะครับนี่ครับ มาวัดได้เราก็ขีดครับ นี่ครับ หน้าครับได้แล้วครับ นี่ครับเราก็ทำแบบนี้ครับแล้วเราก็ใช้สว่านเจาะเอาครับ เจาะให้เป็นเหลี่ยมมุมครับ จะเอาลึกขนาดไหนนะครับ ดูนี่ครับมาผมได้ใช้ดินสอ mark ไว้นะครับ นี่ครับดินสอ mark ไว้นะครับ เราก็เจาะตรงนี้ครับให้ได้เท่านี้แหละครับ ลึกประมาณนี้แหละครับ ลึกอยู่ที่ 1.5 เซนนะครับ เราก็เจาะให้ครบ4ด้านก่อนนะครับ แล้วก็เจาะตรงกลางนะครับ นะครับ เราก็เจาะตรงกลางครับเจาะให้ เจาะทีเรื่อยๆครับเจาะไปนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเจาะไปเรื่อยๆนะครับ ขนาดลึกก็อย่างที่บอกว่าดูแค่ตรงเส้นแดงนะครับ ลึกที่ 1.5 เซนนะครับ เผื่อนะครับเพราะว่าปลายนั้นยาว 1.5 เซนผมจะเจาะแล้วลึกเข้าไปอยู่ที่ประมาณ 1.6 หรือ 1.7 เซนครับ 1.7 มิลนะครับ1 เซน 7 มิลนะครับหรือ1 เซน 6 มิลลึกเข้าไปเผื่อไป 2 มิลนะครับเนื่องจากว่า เผื่อไม้ที่เราใช้นะครับอาจจะยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้หน่อยครับนี่ก็เจาะเสร็จแล้วครับนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ใช้สิ่วสกัดนะครับตอก นะครับ ผมก็เจาะเสร็จแล้วครับนี่ครับใช้สิ่วเจาะนะครับเนี่ยตอกให้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ครับเราจะเท่ากันทุกจุดนะครับทุกเหลี่ยมนะครับนี่ครับสามารถใส่ได้พอดีครับ ครับลองนี้ใส่ได้นี่ฮะพอดีนะครับก็เท่ากันทุกหลุมนะครับเท่ากันทุกอันเลยครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้อีกนะครับเราก็เท่ากันนะครับ เท่ากันนะผมก็เจาะเสร็จทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านไหนด้านหนึ่งด้านนี้สองด้าน ฝั่งนี้จะอยู่ด้านหน้าก็จะสองหลุม แต่นี่อยู่ด้านข้างก็จะหลุมเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วครับวิธีเจาะง่ายๆนะครับ เราก็ใช้สิ่วสกัดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านครับที่เซาะร่องง่ายๆนะครับ โดยใช้กระดาษแผ่นเดียวนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ